สวัสดีครับ พบกับผม BOSS RAINDROP ครับกับรายการ PLAY STYLE ครับผมเป็นรายการใหม่ของช่องเรานะครับ PLAY STYLE เนี่ยจะเป็นรายการที่จะพาคุณไปเล่นสนุกกับการแต่งตัวทรงผมหรือว่าแฟชั่นต่างๆครับผมวันนี้ครับ PLAY STYLE EP แรกครับช่วงนี้ผมติดซีรีส์มากครับทนาย Vincenzo
죽이면 되죠.
เป็นซีรีส์ที่ผมบอกเลยว่าโคตรสนุกแล้วก็จุงกิแม่งโคตรเท่จุงกิเท่จริงๆครับในเรื่องนี้ก็เลยคิดว่า PLAY STYLE คลิปแรกของเราเนี่ยจะมาสอนคุณผู้ชมเนี่ยเซตผมทรงเดียวกับทนาย Vincenzo ครับผมทรงผมของทนาย Vincenzo เนี่ยมันก็เซตไม่ยากเป็น feel เหมือน slick back หน่อยๆครับวิธีการเซตก็ไม่ได้ยากเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนให้คุณผู้ชมทุกคนครับได้เซตผมแบบทรงจุนกิในเรื่อง Vincenzo แบบง่ายๆ โดยที่ใช้งบแบบประหยัดมากๆครับผมอุปกรณ์ของเราครับไม่มีอะไรมากครับมีแค่อย่างเดียวคือ pomade ครับใช้ pomade ในการเซตผมทรงนี้ครับผมถ้าพร้อมแล้วก่อนที่จะไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง BOSS RAINDROP ด้วยนะถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเซตผมทรง Vincenzo หรือว่าทรงจุนกิกันเลยครับผมไป ครับผมตอนนี้ผมก็สระผมแล้วก็เป่าผมแล้วครับให้มันแห้งพอประมาณแล้วนะครับผมยุ่งๆเลยครับเดี๋ยวเราจะมาเซตผมทรง Vincenzo กันเลยครับผมตรงนี้ง่ายมากคือใช้แค่ pomade ครับในปริมาณที่ไม่เยอะมากแค่นี้ครับ1ข้อนิ้ว ตรงนั้นเนี่ยจะมีแสกอย่างแรกเราแบ่งแสกก่อนเลย โอเค แบ่งแสกครับผม เรียบร้อยปั๊บ ปัดขึ้นครับ ครับผมแบ่งแสกแล้วก็ปัดขึ้นคราวนี้มันก็จะเริ่มเป็นทรงแล้วที่เหลือก็คือการจัดระเบียบครับ จัดระเบียบทรงผม นะถ้าใครผมตรงนี้ยาวครับก็เอาโปรเมดนี่ครับปัดเข้าไป นะครับผม แล้วผมอันนี้ก็เนี่ยครับในเวลาแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วได้ทรงของ Vincenzo มาแล้วแต่ทรงที่ผมจะเซตอะไม่ใช่ปาดแบบนี้ครับผมไม่ใช่ปาดเรียบไปเลยครับผมพอเราปาดเสร็จปั๊บเราก็จะเอาตรงนี้ลงมา นิดนึงเพื่อให้มัน ดูแบบมีอะไรหน่อยนะครับผม อ่ะแค่นี้เรียบร้อยเสร็จแล้วครับทรงของทนาย Vincenzo นะครับง่ายมากนะครับในซีรีส์เขาจะเซต2ทรงคือทรงแบบนี้ที่ผมเอามากับอีกทรงหนึ่งคือเสยขึ้นไป แบบนี้นะครับผมก็แล้วแต่คุณชอบจะเซตแบบไหนหรือว่ามีงานอะไรให้ไปออกถ้าอยากได้แบบไม่ได้เป็นทางการจ๋าเราก็แค่เอาปอยผมให้มันลงมาแล้วก็จับให้มันดูแบบมี texture หน่อยๆอันนี้ก็คือได้หนึ่งทรงแล้วแต่ถ้าแบบสมมุติคุณออกงานคุณไปสังสรรค์หรือว่าไปงานที่เป็นงานเลี้ยงอะไรหรืองานทางการคุณแค่เอาปอยตรงนี้ขึ้นไป เซต เก็บข้างๆให้มันเรียบร้อย ครับแค่นี้เองครับใช้แค่ฝ่ามือหวีแทบไม่ต้องใช้คือทรงเนี้ยเอาจริงคือเซ็ตง่ายมากใช้เวลาแค่ไม่ถึง2นาทีด้วยซ้ำมั้งลองดูครับเซ็ตไม่ยากเลยแล้วก็ง่ายมากใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองครับผมสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ไปลองทำกันดูไม่ยากจริงๆครับผมอยู่บนหัวคุณครับอยากจะเซ็ตอยากจะเล่นมันแบบไหนจัดไปเลยนะครับผมสำหรับวันนี้รายการ PLAY STYLE ของเรา EP แรกครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแต่เดี๋ยวปิดคลิปแล้วผมจะไปแต่งตัวให้เหมือนทนาย Vincenzo แล้วก็ไปดูกันว่าทรงแบบนี้กับลุคที่เหมือนพระเอกในซีรีส์เนี่ยมันจะเป็นยังไงโอเคงั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ